เมื่อโดนทำร้ายจิตใจ ควรทำอย่างไรดี สวัสดีครับผมอาจารย์เอกไกรณพงศ์ วิภพบวรวงศ์วันนี้มาเจออาจารย์อีกครั้งหนึ่งในหัวข้อที่ค่อนข้างจะฟังแล้ว อาจจะหดหู่ใจสักนิดหนึ่งนะครับอาจารย์เชื่อว่าหลายๆท่านคงเคย ประสบพบเจอ เกี่ยวกับเรื่อง การถูก ทำร้ายจิตใจ แล้วก็เราจะทำยังไงดี สมัยก่อนนะครับช่วงที่อาจารย์ยังไม่เคยพัฒนาศักยภาพตนเองเกี่ยวกับเรื่องของจิตใต้สำนึก บ่อยครั้งพวกเราก็เจอ การถูกทำร้ายจิตใจอาจารย์ก็ต้องเคยเจอเหมือนกันอาจารย์ก็เชื่อว่าทุกคนก็ต้องเคยเจอการถูกทำร้ายจิตใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องทาง ภาษากาย หรือภาษาวาจาหรือการพูดการจาหรือกิริยาท่าทางแววตาการกระทำซึ่งบ่อยครั้งการกระทำของบุคคลเหล่านั้นก็ทำร้ายจิตใจพวกเราเนาะ คงไม่ต้องอธิบายยาวว่ามันเป็นเรื่องอะไรบ้างมันก็รู้กันอยู่ในหลายๆหมวดทีนี้วันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงแง่มุมของเรื่องของทางจิตใต้สำนึกกับการถูกทำร้ายจิตใจ นะครับอันดับแรกเลยก็คือจะเท้าความก่อนว่าการถูกทำร้ายจิตใจเนี่ย มันเกิดขึ้นตั้งแต่เด็กแล้วล่ะอาจารย์เชื่อว่าคงไม่มีใครแบบเพิ่งมาโดนทำร้ายจิตใจช่วงก่อนโตหรอกการถูกทำร้ายจิตใจมันก็มีหลายหมวดเนาะตั้งแต่ตอนเด็กเราอาจจะโดนตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่นะ ก็ไม่เข้าใจเราครูบาอาจารย์เพื่อนฝูงสังคมสิ่งแวดล้อมเพื่อนที่ทำงานเจ้านายลูกน้องหรือ สื่อต่างๆที่ส่งผลกระทบกับจิตใจเราทีนี้ไอการส่งผลกระทบทางจิตใจเราเนี่ย ถ้าคนไม่ได้ฝึกเรื่องจิตใต้สำนึกเลยหรือคนไม่เข้าใจกระบวนการของการทำงานของจิตเลยเนี่ยเวลาเราโดนทำร้ายจิตใจแค่ครั้งสองครั้งเนี่ยเราก็จะมีสภาวะจิตสภาวะอารมณ์ที่ตกแล้วก็บางท่านอาจจะส่งผลถึงการ มีวิธีคิดหรือทัศนคติหรือการลงมือทำพฤติกรรมต่างๆซึ่งเป็นผลร้ายกับตัวเราเองด้วยซึ่งเราก็เห็นอยู่ในเรื่องของ การทำร้ายร่างกายการ หลุดสติหรือการไปทำอะไรก็ตามที่ปกติแล้วเราจะไม่ทำกันนั่นแหละครับคือผลพวงของการถูกทำร้ายจิตใจโดยที่เรายังไม่ได้เข้าไปสู่กระบวนการของการศึกษาเรื่องจิตหรือจิตใต้สำนึกนั่นเองวันนี้อาจารย์จะพูดถึงแง่มุมของการถูกทำร้ายจิตใจและในพูดของมุมของจิตใต้สำนึกว่าเราจะป้องกันการยังไงไม่ให้เกิดใน การถูกทำร้ายจิตใจในระดับจิตใต้สำนึกเนาะก็อันดับแรกเลยอาจารย์ก็จะขอบอกว่า เราปฏิเสธไม่ได้ว่าโลกใบนี้สังคมนี้ในช่วงเวลาปัจจุบันนี้สภาวะของจิตที่ตกต่ำมีเยอะแล้วก็ข้อมูลต่างๆที่ทำร้ายจิตใจของพวกเราก็มีเยอะ เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเราจะหลีกหนีมันเนาะมันก็เข้ามาหาเราทุกวันเลยแหละอาจารย์เองก็มีสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเราต้องป้องกันตัวเองก่อน ไม่ให้เรื่องราวต่างๆหรือสภาวะต่างๆเหล่านั้นเข้ามาสู่จิตใต้สำนึกของเราเด็ดขาดเนาะอันนี้สำคัญนะครับทีนี้เราจะเริ่มจากตรงไหนดีอันดับแรกเลยถ้าคุณหลีกเลี่ยง ข้อมูล ข่าวสารพฤติกรรมการสื่อสารที่ทำร้ายจิตใจคุณได้ตั้งแต่ตอนแรกคือถ้าคุณเลือกได้อาจารย์ก็แนะนำว่าเลือกที่จะหลีกเลี่ยงเลือกที่จะไม่เสพเลือกที่จะไม่ไปคบหาเลือกที่จะไม่ไปพบเจอเลยอันนี้คือด่านแรกเลยคืออันนี้ดีที่สุดแล้วถ้าเราสามารถทำได้ แต่ถ้าเราไม่สามารถทำได้เราจะไปสเต็ปไหนกันดีล่ะถ้าเราไม่สามารถไป หลีกเลี่ยงอย่างนี้ได้เราต้องอยู่ในสังคมแบบนี้อยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบนี้อยู่ในกลุ่มคนแบบนี้ซึ่งมันทำร้ายจิตใจเราเหลือเกินเราก็ต้องสร้างเกราะคุ้มกันเราครับเราต้องสร้างกำแพงให้กับตัวเราในระดับจิตใต้สำนึกเลยทีเดียวนั่นก็คือการเข้าไปสื่อสารกับจิตใต้สำนึกแบบพื้นฐานง่ายๆนะครับการไปพูดคุยกับตัวเองแบบในระดับง่ายๆสำหรับคนที่ไม่ได้เรียนพัฒนาเรื่องจิตใต้สำนึกเนาะอาจารย์ก็จะแนะนำให้นะครับส่วนคนเรียนอาจารย์เชื่อว่าเขารู้กระบวนการแล้วล่ะว่าเขาจะทำอย่างไรในการ protect หรือป้องกันสิ่งเหล่านี้ไม่ให้เข้าสู่ในจิตใต้สำนึกส่วนท่านที่ไม่ได้เรียนรู้การพัฒนาเรื่องจิตใต้สำนึกแบบหลักการจริงๆอาจารย์ก็มีวิธีการแนะนำง่ายๆสำหรับทุกคนในวันนี้เลยเนาะอันดับแรกเลยก็คือถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เราต้องอยู่สังคมแบบนั้นเราต้องอยู่ในสภาวะแบบนั้นหรือสิ่งแวดล้อมแบบนั้นหรือกลุ่มคนแบบนั้น อันดับแรกเลย เวลามีเหตุการณ์ต่างๆหรือเรื่องราวต่างๆที่มากระทบในการทำร้ายจิตใจเรา ตัวคุณเองจะต้องคิดเสมอว่า เรื่องเหล่านั้นเหตุการณ์เหล่านั้นวาจาเหล่านั้นพฤติกรรมเหล่านั้น ไม่เกี่ยวข้องกับเรา นะครับไม่เกี่ยวข้องกับเราคิดอย่างเดียวว่าไม่เกี่ยวกับฉันไม่เกี่ยวกับฉันไม่เกี่ยวกับฉันเนาะหรือแบบไม่ใช่เรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของฉันเนาะอันนี้ทำร้ายสิ่งเหล่านี้ทำร้ายจิตใจฉันไม่เกี่ยวกับฉันสิ่งเหล่านี้ทำร้ายจิตใจฉันไม่ใช่เรื่องของฉัน นะครับอันนี้คือด่านแรกง่ายๆในการที่คุณ ปฏิเสธไม่ได้แต่คุณก็ต้องพูดกับตัวเองว่าไม่เกี่ยวกับคุณไม่ใช่เรื่องของคุณเนาะอันนี้แหละครับคือตัวบล็อกตัวแรกสำหรับคนที่ไม่เคยเรียนรู้กับเรื่องจิตใต้สำนึกเลยมันจะเป็นการใช้จิตสำนึก ส่ง คอนเทนต์เนาะส่งคำพูดหรือประโยคบางประโยคเพื่อเป็นการสั่งให้จิตใต้สำนึกบล็อกไว้ไม่ให้เก็บข้อมูลสิ่งนั้นหรือเรื่องราวเหล่านั้นหรือประโยคหรือสภาวะอารมณ์เหล่านั้นเข้าไปสู่ฐานจิตใต้สำนึกของเราเพื่อเป็นการเก็บข้อมูลนั่นเองเนาะลองปฏิบัติดูครับว่า คิดในใจว่าไม่ใช่เรื่องของฉัน เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับฉันคำพูดนั้นไม่มีความจริงคำพูดนั้นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับฉันอะไรแบบนี้ครับปฏิเสธอ่ะใช้ประโยคที่เป็นปฏิเสธกับเหตุการณ์เรื่องราวภาษาวาจาพฤติกรรมเหล่านั้นในระดับ จิตสำนึกนี่แหละครับสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาสร้างประโยคขึ้นมาเป็นประโยคคำสั่งเนาะซึ่งเป็นรูปของปัจจุบันและเป็นรูปของการเขาเรียกว่าออกคอมมานด์เลยออกคำสั่งตรงเลยว่าปฏิเสธเลยเพราะจิตใต้สำนึกจะทำหน้าที่บล็อกให้อัตโนมัติครับและเรื่องเหล่านั้นเหตุการณ์เหล่านั้นคำพูดเหล่านั้นจะไม่สามารถเข้าไปทำร้ายจิตใจคุณในระดับจิตใต้สำนึกกันเลยทีเดียวแล้วตัวคุณก็จะมีแค่จิตสำนึกที่เพียงว่ารับรู้รับฟังแต่ไม่เก็บข้อมูลโอเคไหมครับแค่นี้เองครับง่ายๆเอาไปลองใช้กันดูก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราช่วยกัน ป้องกันไม่ให้มีขยะในจิตเพิ่มมากขึ้นและไม่ทำให้จิตเราตกลงเพราะว่าถ้าเราไม่บล็อกไม่เป็นเราป้องกันไม่เป็นในเรื่องราวเหล่านี้มันจะส่งผลให้เราเนี่ยจิตตกและทำให้เราหมดพลังและจิตใต้สำนึกก็ยิ่งอ่อนแรงลงเรื่อยๆเนาะอาจารย์ก็จะฝากไว้เป็นเทคนิคง่ายๆสำหรับพวกเราทุกคนในการที่ป้องกัน เวลาใครมาทำร้ายจิตใจของพวกเราเราก็ใช้วิธีนี้ในระดับจิตสำนึกออกคำสั่งตรงพูดกับตัวเองเข้าไปแล้วมันจะบล็อกได้นะครับฝากไว้เป็นความรู้เทคนิคง่ายๆสำหรับทุกคนในการพัฒนาจิตใต้สำนึกของพวกเราทุกคนเลยแล้วพบกับอาจารย์คราวหน้าในหัวข้อใหม่นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ